สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ เบิงเบิงเบิงน้ำลดน้ำลดเนาะจ้ะเนาะ ก่อนก็เลยว่าจะไปอ่า เก็บหอยลองเบิง <laughs> ย่างหาเบิงหอยลองเบิงบ่ฮู้ว่าหอยจะมาไปจั่งซี้นะจ้ะ โอเคค่ะ ไปกันเลยมีหนึ่งถังเนาะ ถังหนึ่ง <laughs> จะได้ จะได้หรือบ่ได้เนาะจ้ะเฮาบ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ นี่จ้ะบรรยากาศหน้าเกาะเนาะจ้ะเนาะข้างเกาะเนาะจ้ะ หน้าเกาะข้างเกาะซั่นว่า น้ำลดเลยเนาะจ้ะเนาะ เมื่อที่ก่อนถ่ายทำวิดีโอก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้ะ ยี่สิบเจ็ดมีนาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะเนาะ ที่ก่อนอยู่นี่ก็คือหมู่เกาะมาแซลเนาะจ้ะเนาะ มาโชไอแลนด์เนาะจ้ะคันเป็นภาษาอังกฤษก็คือมาโชไอแลนด์เนาะจ้ะเนาะ เมืองหลวงก็คือมาจูโรเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนอาศัยอยู่อ่า เกาะเนาะจ้ะเนาะ อาศัยอยู่เกาะ ก็เป็นเกาะส่วนตัวเนาะจ้ะ เกาะส่วนตัวของเจ้านาย เลี้ยวเข้าไปก็สิเป็นในเมืองเนาะจ้ะนะ โอเคค่ะเรามีถังหนึ่ง หนึ่งถัง เราจะไปเก็บหอยเนาะจ้ะเนาะ เราไปเก็บหอย อันนี้จะเป็นหินเนาะจ้ะ หินปะการังก็จ้ะ คันคันบ่ใส่รองเท้าแบบดีก็เก็บเนาะจ้ะ เก็บอ่า เก็บเท้าเฮา <laughs> หมาก็เห่าเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเห่าอิหยังก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ ก็จะมีดินทรายเล็กน้อย โอ้ย สมุนของเฮา ก็ได้ตามมานะจ๊ะ พู้นน่ะ สมุนของเฮาได้ตามมานะจ๊ะเนาะ วันนี้จะได้หอยไหม เอา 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 เอาคือคลานจั่งซั้น เอา เอา เอาคือคลานจั่งซั้น <laughs> ดีใจนะจ๊ะ คลานแบบคลานนะจ๊ะเนาะ พู้นน่ะ สมุนของเรา โอเคค่ะ เอ่อ เมื่อนั้นเห็นเพื่อน ว่ายน้ำเล่นเขาได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าคันคันอยู่ขี้ดินทรายเขาจะลี้บ่จ้ะ เขาจะลี้บ่ นำหาหอยกันจ้ะ เก็บหอย เก็บหอยบ่ได้กินโดนแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะหอยเขาสิมาช่วง อันตอนนี้ก็บ่ทันได้หน้าหอยคักเนาะจ้ะ เพราะหอยเขาสิมาช่วงเอ่อ เดือน เดือนอะไรล่ะ เดือนมิถุนากรกฎาเนาะจ้ะ ที่หลาย ที่หอยหลายคัก อุ๊ยพ้อปู <laughs> พ้อปูนะจ๊ะพ้อปู แต่เราบ่เอาเนาะจ้ะ ตัวน้อยเกินไปเนาะจ้ะ ก่อนมาหาหอยเนาะจ้ะ แต่เก่าสิมีหอยมีสาหร่ายเดะ ช่วงนี้ ย่าง หาหอยเบิ่งเนาะจ้ะ น้ำลดจ้ะ คันลดก็ลดแห้งเลย อุ๊ย พ้อปูอีกแล้ว <laughs> ปูปูปูนะจ๊ะ น้องปูจ้า น้องปูนะจ๊ะเนาะ อยู่หน้าเกาะของเรา เราก็หาได้เลยเนาะจ้ะเนาะ น้องปูจ้ะ น้องปู เข้าไปแล้ว เข้าไปในรูแล้วน้องปู ก็มองหาหอย อันนี้คืออะไรนี่ อันนี้หอยเน่าเด้นี่ เอ่อ ปูเสฉวนจะไปอยู่ในหอยเน่านะจ๊ะ หอยที่เฮากินแล้ว <laughs> กินแล้วหรือเน่านี่ เข้าไปเลย จะมีหอยไหมเนาะ ส่วนมากจะว่าเป็นหอยเน่า <laughs> หอยเน่าจ้ะ <laughs> จะมีปู ปูอยู่ในหั้นเนาะจ้ะ คันคนบ่รู้จักอีหลี อั่น คืออั่นเพื่อนปิงเนาะ มาเก็บ เอาเก็บหอยเน่าหลายหลาย คนหัวไปก็บ่เป็น เขาเจ้าบ่รู้จัก เสียงลม เสียงลมนิดนึงเนาะจ้ะ ย่างหาหอย จ้ะจ้ะ บรรยากาศหน้าเกาะเนาะจ้ะ อย่าว่าเถาะ คือนะ มื้อนั้นเพื่อนดำน้ำหาเนาะ เพื่อนดำน้ำหาได้อยู่เดะจ้ะ ได้อยู่ แนวเขาดำน้ำเป็นเนาะ เขาก็ดำน้ำหาได้ แต่ของก่อนน่ะ อั่น ตั้งแต่อั่นย่างซื่อซื่อก็เมื่อยแล้ว <laughs> สิให้ดำน้ำ โอ๊ย เมื่อยเติบ ดำน้ำบ่เป็นเนาะจ้ะ เดินหาหอยก่อน หาหอยก่อน แต่ว่ามื้อนั้นเพื่อนบ่ได้มาแถวนี้ดอกวะ แต่ส่วนมากก็สิอยู่แถวนี้นำ ความ อ่า หอยอันนี้อยู่นำ มักอยู่นำขี้ดินทรายเนาะจ้ะ มักอยู่นำขี้ดินทราย ตอนนี้ก็แปดโมงสิเก้าโมงแล้วล่ะจ้ะ แปดโมงสิเก้าโมงแล้ว มื้อนี้ก็สิได้พาเด็กน้อยเข้าในเมืองแล้วจ้ะจักหน่อย รอน้ำขึ้นก่อนจ้ะ คันน้ำขึ้นเรือจั่งค่อยสิมาหน้าเกาะได้เนาะจ้ะเนาะ คันนั้น คันมาหน้าเกาะบ่ได้ก็ ก็ไปข้างเกาะจ้ะ นี่ บรรยากาศหน้าเกาะเนาะจ้ะเนาะ น้ำลดก็สิลดแห้งเลยเนาะจ้ะ จ้ะ เรือเราอะจอดอยู่พู้น คันน้ำลดคันจำเป็นจะเข้าเมืองอีหลีพู้น เราต้องย่างเนาะจ้ะเนาะ ย่างจากนี่จากนี่จากนี่ไปขึ้นเรืออยู่ข้างข้างเกาะพู้นจ้ะ ข้างข้างเกาะ อืม มีดินทรายเล็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ ก่อกวน เพราะว่าอันเกาะใดที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นอ่าโรงแรมเนาะ เขาเจ้าสิขุด ขุดเลิกเนาะจ้ะ ขุดหน้าเกาะให้ลึก แล้วก็อัน แล้วก็อันให้มีขี้ดินทรายสำหรับนักท่องเที่ยวเล่นน้ำเนาะ อันนี้เราบ่ได้เฮ็ดเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ เราเฮ็ดเป็นส่วนตัวของเราเนาะจ้ะเนาะ อ้ายจ้ะ หอย <laughs> หอยหอยหอยได้สองตัวแล้วจ้า คิดว่า โอ๊ยบ่แม่นอันนี้ก้อนหิน <laughs> ได้สองตัวจ้ะ เขาสิอยู่นำดินทรายจั่งซี้แหละ ได้สองตัวแล้ว สองตัวแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็น่าจะตัวที่สามเนาะจ้ะ เขาสิลี้นำขี้ดินทรายเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นคันน้ำขึ้นน่ะก็คือหาง่ายก็คือดำน้ำเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนดำน้ำบ่เป็น ก่อนก็เลยต้องรอน้ำลดหาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ตัวที่สามแล้ว เราจะได้พอสิบพอซาวบ่มื้อนี้ <laughs> มันบ่แม่นหน้าหอยเนาะ แต่ก่อนก็อยากมาย่างเบิ่ง คันบ่มีอีหลีเราก็อยากเนาะจ้ะ คันมีหลาย <laughs> เก็บหลายแล้วก็เอาไปฝากเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย มีอยู่เด้นี่ นี่นี่นี่จ้ะ ตัวหอย ตัวหอยเด้นี่จ้ะ ตัวหอยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ตัวหอยนี่จ้ะ จ้ะ กินกับส้มตำแซ่บเลยจ้ะ สดๆยิ่งแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ยิ่งอร่อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> หอยชักตีนเนาะจ้ะเนาะ หอยชักตีน แต่กี้ก่อนบ่รู้จักชื่อหอยเดะ มีปีที่แล้วก่อนรู้จักชื่อหอย เพราะว่ามีอ่าพี่แตงกวาเนาะจ้ะเนาะ หลอนจากเรื่องจริงเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าน้องกรคล้ายๆหอยชักตีนว่าซั่นว่า ของแท้ก็เลยก็เลยไป search เบิ่งในอันนั้นก็แม่นอีหลีเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เขาสิหมุนอยู่ในขี้ดินทรายแบบนี้เนาะจ้ะ หมุนอยู่ในขี้ดินทรายแบบนี้ <laughs> หมุนอยู่จ้ะหมุนอยู่ ล้างน้ำหน่อยหนึ่ง เขามักอยู่นำขี้ดินทรายเนาะจ้ะเนาะ เราบ่เอาหลายดอก เราเอาพอกินเนาะจ้ะ เด็กน้อยก็มักกินเดะจ้ะ เด็กน้อยมักกิน กินแจ่วเนาะจ้ะเนาะ แต่ส่วนก่อนก่อนกินกับส้มตำจ้ะ ส้มตำ น้ำจิ้มก็คือส้มตำเนาะจ้ะเนาะ เจอเด็กน้อยแนวเขาบ่ทันได้กินเผ็ดเนาะจ้ะ นี่จ้ะหอย นี่ตัวหนึ่งจ้ะ อุ้ย แสดงว่าเริ่มมาแล้ว คันแม่นเดือนอัน เดือนมิถุนากรกฎานี่ โอ้ย นั่งเก็บเอา <laughs> นั่งเก็บเอาหอยไหมจ้ะ <laughs> อยู่กับธรรมชาติเนาะจ้ะวิถีชีวิตของคนเกาะจั่งซี้ล่ะจ้ะ เข้าไปในเมืองก็บ่มีหยังหรอกจ้ะ ก็เลยบ่รู้สิถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะ เพราะมันบ่มีหยังแหมจ้ะในเมืองแหม ก็มีแต่น้ำทะเลคือกันจ้ะในเมือง กวางก็อยู่จั่งซี้ล่ะโดนโดนเที่ยเข้าในเมืองอาทิตย์ละเที่ยเนาะจ้ะเนาะ นอกจากมีธุระจำเป็นเราก็จั่งค่อยเข้าในเมืองจั่งซี้นะจ้ะ <laughs> อันนี้หอยอั่น ปูเสฉวนมันอยู่นำหอยเน่าหอย อุ๊ย เขากำลังกัดกันเมื่อกี้น่ะ ต้องไปแยกเขาออกจากกัน โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> เวียนหัวบ่น้อ ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ อั่น คันเห็นหอยก็ลืมคาว แพนกล้องไปเร็วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งก่อนสิได้หอยไหม เก็บหอยแล้วจ้ะ เขาสิมักอยู่นำขี้ดินทราย อันนี้คิดว่าตัวหนึ่งเดะนี่ โอ๊ย อันมันมีหอยอั่น ปูเสฉวนอยู่เดะหั้น <laughs> ย่างนำขี้ดินทรายก่อนจ้ะ มื้อนี้เราได้แปดตัวแล้ว <laughs> แปดตัวแล้วเนาะจ้ะเนาะ ว้าวมีหอย เบิ่งเดียวเห็นหอยตายบ่รู้ว่า บ่รู้ว่าตายหรือบ่ตาย อันนี้ตาย <laughs> โอ๊ยเนาะ พาบ่พาเห็นแต่หอยตายเนาะ หอยอั่น อิหยังเกาะ หอยปูเสฉวนเขามาอยู่ในหอยแล้วจ้ะ นี่เขาสิอยู่นำขี้ดินทรายเนาะจ้ะเนาะ เขาลี้ขี้ดิจ้ะ ลี้ขี้ดินทราย คันแม่นน้ำขึ้นนี่เขาก็สิขึ้นมาจั่งซี้นะจ้ะ อุ๊ย นี่จ้ะ นี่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 ของแท้ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้จ้ะของแท้ นี่จ้ะ อันนี้สามตัว เดี๋ยวค่อยไปล้างเอาเนาะ เก็บเขามักลี้จ้ะ เขาลี้ เขาลี้ในขี้ดินทราย เพราะมื้อนั้นสองอาทิตย์ที่แล้วนะเพื่อนมาดำน้ำเนาะ เพื่อนดำน้ำ เขาเก็บได้หลายเติบอยู่เดะ อันนี้ก้อนหิน เขาเก็บหอยได้หลายเติบอยู่ใช่ไหม ผมก็เลยโอ๊ย เดี๋ยวรอน้ำลดเดี๋ยวจะไปเดินเบิ่ง นี่จ้ะ ได้อยู่ได้อยู่ แต่บ่ได้เป็นจุ่มคือจั่งเก่า คือจั่งตอนช่วงเขามีหอยจั่งซี้นะจ้ะ อันนี้น่าจะตาย โอ๊ยบ่ตายดินี่ เป็นหอยอยู่ เพราะว่าอัน เขาเป็นอันสีส้มจั่งซี้แหมจ้ะ สีส้มแล้วก็มีเงียง มีเงียง มีตีนเขานะจ๊ะ ตีนเขาที่ไต่ไต่ไต่ อุ้ย เดี๋ยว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  มักลี้เนาะจ้ะ เขาจะลี้เรานี่จ้ะ เขาจะลี้เรานี่จ้ะ อันนี้ก็นี่จ้ะ เขาจะลี้เราเลยจ้ะ <laughs> ก้อนหิน <laughs> เขาจะลี้เรา ย่างหาบรรยากาศ ตะวันกำลังขึ้นแล้วเนาะจ้ะ ตะวันกำลังขึ้นแล้ว เดินหาหอยก่อน สองโมงเช้า สามโมงเช้า ปีนี้บ่ทันได้เห็นสาหร่ายทะเลอยู่เนาะจ้ะ ปีนี้ ปีนี้ยังไม่เจอสาหร่ายทะเลอยู่เนาะจ้ะ แต่เก่านี่เห็นแล้วเด้ มันก็แล้วแต่ละปีเนาะจ้ะเนาะ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไป หอยจ้ะหอย นี่หอย <laughs> หอยหอยหอยนะจ๊ะ สองตัว ตัวที่สามนะจ๊ะ นี่ เรากะว่าเอายี่สิบตัวก็พอถึงมาเลย <laughs> หอย อันนี้ก็น่าจะได้เนาะ อันนี้ก็น่าจะได้ หอยหอย นี่จ้ะตัวหนึ่ง มันแดดคักเนาะ บ่ฮู้ว่าอัน อันนี้หอยเน่าเมื่อกี้ มันแดด บ่ฮู้ว่าในกล้องอันเห็นบ่ <laughs> ย่างหาเก็บหอยเนาะจ้ะ พามาหาเก็บหอย นำทะเล หน้าเกาะเนาะจ้ะ ทางอื่นเขามีหอยนางรม <laughs> คนก็บ่เคยกินหรอกว่าจ้ะหอยนางรม แต่อยู่นี่ไม่มีหอยนางรม อุ้ย มีนกนำจ้ะ นกมาหาจิกปลาดินี่ น้ำลดนี่ พู้นน่ะนก นี่จ้ะนก นก นก นกมาหาจิกปลาเนาะจ้ะ นั่นน่ะนก อุ้ย ปูจะปูน้อย ปูตัวน้อยๆนะจ๊ะ ปูตัวน้อย เอา <laughs> หมากับพ่อหมาแล้วจ้ะ ย่างไปเบิ่งอีก ได้สิบกว่าตัวอยู่จ้ะ มันบ่แม่นหน้าหอย แต่ก่อนก็อยากมา <laughs> พอมีงานส่งพี่ยูจ้ะ สิบกว่าตัวก็ต้มกินได้ มื้อนั้นได้สองตัวติ ละเอกหัว อุ้ย ปูหลายอยู่จ้ะ ปะ ปูน้อย นี่จ้ะ ปูน้อยหลายหลาย ปูน้อย ปูน้อยเนาะจ้ะ ปูน้อยเยอะเลย เดี๋ยวย่างอีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มันบ่คันแม่นหน้าหอยเนาะจ้ะ เดินอีกจักหน่อยเผื่อมี <laughs> โอ้ย แดดแห้งแล้วจ้ะ อุ้ย ปูมาหลายแท้ <laughs> แต่เป็นปูน้อยเลยจ้ะ บ่แม่นปูน้อยเนาะจ้ะ แต่อันนี้แฟนก่อนเก็บไปดองไว้นี่ ปูแบบนี้ ดองแซ่บจ้ะ มาอย่างน้อหอยหอยหอย คันก่อนแพนกล้องไปเร็ว ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ ปีนี้ยังคันได้เห็นสาหร่ายอยู่ อิหยังเขียวเขียว อาจจะบ่แม่นสาหร่ายทะเล เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อนจ้ะ ว่าอะไรคือเขียวเขียว บ่แม่นสาหร่ายทะเล ปีนี้บ่ได้กินสาหร่ายทะเลเลย ปีนี้แล้วแต่ว่าน้ำดิ้น ตรงนี้มันสิลงเนาะจ้ะเนาะ ก่อนเห็น ก่อนได้อีกตัวหนึ่งแล้วนี่ น้ำดิ้นจ้ะ น้ำดิ้น น้ำดิ้น มันลง <laughs> เดิน ได้สิบกว่าตัวอยู่จ้า น้ำดิ้น น้ำดิ้น อืมพอได้อยู่เดะจ้ะ โตสองโตแต่เก่าคันหน้าเขาเขาสิจับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนมาจ้ะ เขาสิจับเป็นกลุ่มเป็นก้อน อุ้ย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  <laughs> ตรงนี้สองโอ้ยก่อนติ่งเมื่อกี้นะนี่จ้ะ สองตัว พอได้พอได้อยู่ <laughs> อุ้ยอุ้ยแถวนี้พอมีอยู่จ้ะ แป๊บหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้มันน้ำเลิก น้อยหนึ่งเนาะจ้ะน้ำก็เลยดินเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พอได้อยู่พอได้อยู่ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  จะ เนี่ยได้เพิ่มอีกสองตัวนะจ๊ะ น้ำดินจ้ะ โอ้ คันน้ำเลิกจั่งซี้ล่ะจ้ะมันสิ ลมเนาะลมมันสิน้ำติง เราก็สิบ่เห็น ก่อนนั้นเดียวเห็นอยู่แต่ว่า กล้องอาจสิบ่จับนะจ๊ะ <laughs> ไล่ตาม โอ้ยพามาเก็บ พู้นน่ะเสียงลม น้ำดินเราก็สิหายากจักหน่อย เฮ้ยเมื่อกี้ก่อนเห็นน่ะ เห็นจอดกันอยู่ก่อนเอามาเอาก่อนมาเอาอีกข้างหนึ่งสินะ เก็บหอยเก็บหอยจ้ะ <laughs> ตอนนี้โฟกัสที่หอย อืม เดี๋ยวหาหอย น้ำดินลง โอเคค่ะ น้ำดินเนาะ เดี๋ยวหาหอยอีกก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ตรงนี้มันเป็นขี้ดินทรายเนาะจ้ะ เลยมีหอยเล็กน้อย เพราะว่าปกติมือข้างหนึ่งก่อนเก็บหอยแล้วข้างหนึ่งก่อนสิ ถือถังเนาะจ้ะ บัดนี้อันบัดนี้ อ่า ได้จับกล้องจั่งซี้นะจ้ะ พอมีอยู่เดะ นี่จ้ะ โอ้ยน้ำดินขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะคันคันอยู่น้ำลึกจั่งซี้ล่ะจ้ะ อันบ่ลึกปานใดดอกแต่ก็ เกือบเพียงเข่าเพราะว่าอั่น คันอยู่ตรงรถแห้งเลยมันจะค่อยจะเห็นโตหอยเนาะ แต่ว่าตรงนี้มันนั่นเป็นดินทรายเลยผ่านเดินมาเนาะจ้ะเนาะ ได้อยู่ เดี๋ยวก่อนจะไปเก็บต่อดินี่ เดี๋ยวก่อนไปเก็บต่ออีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก่อนก็ขอขอบบุญขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะที่มาส่งกำลังใจให้ก่อน ได้อยู่ได้อยู่พุ่นนะ นี่ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวก่อนที่เก็บต่ออีกจักหน่อยเนาะจ้ะ ให้เบิ่งบรรยากาศหน้าเกาะก่อนเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มีทรายเล็กน้อยเนาะจ้ะ น้ำลด บรรยากาศหน้าเกาะครับประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวก่อนขอตัวไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ นี่สิ้นสุดเกาะเฮาก็อยู่ อยู่ตรงนั้นเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีเรือ เรือบินผ่า อ่า ขี่ผ่านไปนำ <laughs> บินผ่านไปนะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ